สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนธันวาคม 2564 หรือปี 2021 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีมากๆ เข้ามาสถิตอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ในเรื่องของโอกาส เรื่องของความราบรื่น เรื่องของความสุขข่าวดีต่างๆ ยังเข้าหาคนที่เกิดราศีมังกรอยู่ตำแหน่งไพ่ใบแรกนะก็ปรากฏไพ่พระนะเป็นตำแหน่งที่ส่งผลด้านดีนะเดือนนี้อาจจะไม่มีเคราะห์อะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นรวมถึงนะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้นะมีการไปอบรมงานไปสัมมนางานหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตนะถ้ามีเรื่องของการทำบุญการเข้าหาผู้ใหญ่นะคะหรือการเรียนรู้เพิ่มเติมอันนี้ถือว่าส่งผลในด้านดีมากๆถือว่าเป็นไพ่ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดานะที่ยังดูแลหรือยังคุ้มครองนะคนที่เกิดราศีมังกรอยู่นะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการเดินทางนะการปรับเปลี่ยนทุกอย่างจะเข้ามานะแล้วก็ยังมีเรื่องของความสุขหรือข่าวดีด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องให้เครียดบ้างแต่รายได้หรือการเดินทางยังเกิดขึ้นอยู่นะคะโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของตำแหน่งต่างๆนี่ยังเข้ามานะเป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรอยู่นะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายอาจจะเป็นคุณพ่ออาจจะเป็นหัวหน้าที่เป็นผู้ชายหรือผู้ร่วมหุ้นธุรกิจนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆอาจจะเข้ามาส่งเสริมหรือนำในเรื่องของข่าวดีหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ในช่วงเดือนนี้นะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงคุณแม่นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะถือว่ายังเข้ามานะทำให้เกิดในเรื่องของรายได้ดีๆในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าส่งเสริมดวงในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของข่าวดีมีการขยับขยายธุรกิจนะคะหรือมีเรื่องของ โชคนะคะที่เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ บางคนก็มีเรื่องของการทำบุญนะมีการขึ้นบ้านนะคะหรือว่ามีเรื่องของงานมงคลต่างๆอันนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องอันนี้ถือว่ายังดีอยู่นะยังส่งเสริมในเรื่องของการทำงานอยู่แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะในตำแหน่งของญาตินี่อาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของสถานที่หรือเรื่องของบ้านน่ะเข้ามากระทบในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันด้วยนะ ในตำแหน่งของบริวารนะคะ ก็ถือว่าจะได้บริวารที่เก่งนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองานด้วย บริวารมีความคล่องตัวนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ตำแหน่งของลูกหรือหลานอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็มองว่ายังส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ ให้รอบคอบ อาจจะมีปัญหากันในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารเรื่องของสัญญา หรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วย อันนี้ยังต้องระมัดระวัง อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงเท่าไหร่ รวมถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยน เรื่องของการพูดคุยกันมันอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นบ้าง อันนี้ก็ต้องไปพยายามสื่อสารกัน แล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะคิดในเรื่องของการเงินแหละ อยากจะสร้างรายได้ เพิ่มช่องทางใหม่ๆให้กับตัวเอง โดยเฉพาะบางคนมีความคิดที่อยากจะเล่นหุ้น อยากจะลงทุน ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ หรืออยากจะสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับตัวเองด้วย นี่ถือว่าเป็นความกระตือรือร้นในเรื่องของการเงินหรือธุรกิจนะคะ แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบ ต้องระมัดระวังปัญหาค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วย หรือการลงทุนทุกอย่างยังมีความเสี่ยงอยู่ ฉะนั้นถ้ามีความคิดที่อยากจะศึกษาการเล่นหุ้นลงทุน ก็ต้องนะไปเรียนรู้นะคะ จะทำให้มีโอกาสที่ดีแน่นอนไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็แนะนำว่าเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ดีนะคะ รวมถึงนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรืออาจจะมีคุณสุภาพสตรีนี่แหละเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน ซึ่งก็ส่งผลในด้านดี คนที่เกิดราศีมังกรควรที่จะลุกขึ้นมานะ แก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ก็จะทำให้มีเรื่องของความสำเร็จแน่นอนนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่เหนื่อยนะ หรือมีปัญหามาก่อน บางคนก็อาจจะทำงานที่บ้านบ้าง บางคนก็อาจจะมีเรื่องของธุรกิจที่ติดติดขัดขัดหรือเกิดความล่าช้านะคะ แต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาก่อนก็จริง แต่ว่าการเคลื่อนไหวด้านธุรกิจการงานนะคะ ก็ยังเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว โดยเฉพาะบางคนอาจจะย้ายบ้านย้ายร้านอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีเรื่องของการแบบทำธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยนะคะ หรือการบุกเบิกธุรกิจมาก่อนนะคะพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการทำงานนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง บางคนเปลี่ยนงานย้ายงานมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการเจรจาเกิดขึ้น การเคลื่อนไหว ในเรื่องของงานหรือธุรกิจอาจจะเข้ามาด้วยนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยมาติดต่อธุรกิจการงานนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างในช่วงต้นเดือนนะติดติดขัดขัดล่าช้า หรือว่าปรับเปลี่ยนไม่ลงตัว หรือไม่เกิดความราบรื่นได้แต่พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนแล้ว ปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายไปเลย แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ยังเคลื่อนไหวและก็ส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ยังราบรื่นมากๆนะ สิ่งที่อาจจะต้องรอบคอบก็คือปัญหากับเพื่อนร่วมงานน่ะ ซึ่งอาจจะมีในช่วงต้นเดือนแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วย บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่อาจจะรอในเรื่องของสัญญารอข่าวบางอย่างในช่วงต้นเดือนนะคะ แต่ด้วยอิทธิพลต่างๆที่เข้ามานะคะ ก็ทำให้เรื่องของ โอกาสนะคะในเรื่องของการทำงานสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรหน้าที่จะราบรื่นนะคะกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยนะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่างานยังดีมากๆแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่วันพิพากษาถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะจะเข้ามาฟื้นฟูแก้ไขหรือมีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆหรือมีข่าวดีๆเกิดขึ้นด้วยอันนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของการทำงานนะคะว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องลงไปดูแลงานหรือต้องลงไปประคับประคองในเรื่องของการทำงานแล้วก็พยายามพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะหรือมีเรื่องของการทำงานร่วมกันมากกว่า1คนนะคะถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะการทำงานหรือปัญหาต่างๆจะไม่มากเป็นช่วงเดือนที่สามารถสะสางในเรื่องของปัญหาไปได้แล้วก็ยังทำให้ตัวเองเกิดโอกาสในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายมาก่อนนะโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านนะคะหรือว่าสำนักงานร้านค้าบางคนก็ย้ายบ้านย้ายร้านอย่างเงี้ยนะคะหรือมีการต่อเติมมีการซ่อมแซมนะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายมาก่อนนะคะแต่ว่าปัญหาการเงินต่างๆก็ยังควบคุมได้มาก่อนแล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะการเงินหรือรายได้จะดีหรือมีสภาพคล่องกว่าที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของรายได้พิเศษหรือรายได้ที่มาจากการทำงานหรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนน่ะนะคะมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายหรือหมุนมากในช่วงต้นเดือนน่ะพอเข้าไปสู่ กลางเดือนถึงปลายเดือนแล้วรายได้หรือการเงินดีๆจะเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดสภาพคล่องแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินด้วยซึ่งก็ทำให้นะรายได้นะน่าที่จะมีความโดดเด่นนะคะกว่าที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรด้วยสิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะก็ให้ไปรอบคอบตรงส่วนนั้นถ้ามีความคิดที่จะซื้อบ้านมีความคิดที่จะปรับปรุงซ่อมแซมนะคะก็ขอให้วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี รายได้นะคะก็ถือว่ายังส่งผลดีอยู่โดยเฉพาะเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนแหละการเงินก็จะกลับมามีสภาพคล่องนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะปรากฏไพ่ The Moon นะคะ The Moon ก็คือเรื่องของความเครียดหรือความวิตกกังวลด้านการเงินนะซึ่งเดือนนี้ก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างบางคนมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือมีเรื่องของการเงินนะคะที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนนะที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนเรื่องของการจัดการเงินหรืองบประมาณให้ดีด้วยนะคะและไพ่เดอะมูนเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะการให้คนอื่นหยิบยืมเงินหรือเอกสารด้านการเงินก็ยังต้องรอบคอบอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะให้ยืนอยู่บนความรอบคอบหรือมีสตินะคะมองว่าปัญหาอาจจะไม่มากนะคะแต่อาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าเรากลุ้มใจเรากังวลเรากลัวนะหรือเรามีปัญหาบางอย่างในเรื่องของค่าใช้จ่ายนี่แหละก็ให้มีสติแล้วก็ให้ระมัดระวังไม่ประมาทในเรื่องของการใช้จ่ายนะการเงินยังถือว่ายังดีอยู่นะคะ ไพ่แสงสุขนะคะก็ชี้นำในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงเดือนนี้ก็บอกว่าเป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีมังกรอาจจะต้องรอบคอบเรื่องของการตัดสินใจนะเป็นเดือนที่มีเรื่องของรายได้ที่อาจจะไม่คงที่ด้วย รวมถึงอาจจะมีปัญหานะเข้ามาให้ต้องตัดสินใจแหละในเรื่องของการเงินแต่มองว่าปัญหาจะไม่มากนะคะการเงินจะ ไม่มีปัญหาเยอะนะจะสามารถแก้ไขปัญหาการเงินไปได้หรือปลดล็อกนะคะในเรื่องของปัญหาการเงินไปได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะมองว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นนะมีโอกาสที่จะพบรักนะคะอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยตั้งแต่ต้นเดือนแล้วล่ะแต่ความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนพอเข้าไปสู่ในช่วงปลายเดือนปุ๊บความสัมพันธ์มันเริ่มดีมากขึ้นนะคือบางคนอาจจะมีเรื่องของการไปเที่ยวนะหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยก็ไปพบรักที่นั่นหรืออาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆก็อาจจะไปพบคนที่ถูกใจที่นั่นทำให้มีเรื่องของการพูดคุยกันติดต่อนะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็มีโอกาสสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้นะคะบางคนผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นตัวกลางหรือติดต่อใครสักคนมาให้เราในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันนะมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันมาก่อนนะคะพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนนะคะที่อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะอาจจะมีช่องว่างบ้างแต่จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ยังส่งผลในด้านดีในช่วงเดือนนี้นะคะถามว่าคู่ครองคนรักหรือสามีเนี่ยภรรยานะเป็นความรักแท้หรือเปล่าเป็นความรักแท้นะเป็นคู่แท้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาอะไรที่ไม่สบายใจถือว่านะคะมีความขัดแย้งกันไหมก็มีแหละนะคะ หรือว่าเวลาทะเลาะกันก็อาจจะแบบห่างๆกันไปนิ่งๆไม่พูดไม่คุยไม่ปรับแบบเนี้ยนะคะแต่ถามว่าจะเลิกกันไหมไม่เลิกนะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะรวมถึงถ้าเรามีความรู้สึกว่าอะไรที่มันเคลียร์ใจกันได้เราก็กลับไปเคลียร์นะคะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่1ไม้นะคะ1ไม้มาเสริมดวงความรักสำหรับคนโสดพบรักจากการทำงานนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สดชื่น ส่วนสามีภรรยานะคะไพ่หนึ่งไม้คือการเริ่มต้นนะคะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ที่สดชื่นนะปัญหาอะไรก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ยังถือว่าส่งผลในด้านดีนะหรือคู่ครองคนรักอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเป็นเดือนที่อาจจะต้องเตรียมพร้อมอาจจะมีคนเข้ามานะคะพูดคุยนะคะหรือเข้ามาแบบ พยายามที่จะเข้ามาจีบเนี่ยหรือเข้ามาแบบกดดันเราอะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ อันนี้มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดโอกาสสำหรับคนโสดนะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องพูดนะ ต้องเคลียร์ใจกันละในช่วงเดือนนี้ต้องการความสัมพันธ์ที่คืบหน้านะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ต้องชัดเจนมากขึ้น อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนสำหรับตัวเราเองด้วย หรือว่าผู้ใหญ่ก็ต้องการมองเห็นความชัดเจนด้วย กรณีของคนที่มีคนรักอะนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะมองว่าความสัมพันธ์มันต้องชัดเจนละนะ ว่าจะอยู่กันยังไง จะแต่งงานไหม จะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเข้ามากดดันในช่วงเดือนนี้ แต่ถือว่าส่งผลดีนะ มันก็ทำให้เรามีความชัดเจนนะคะ ส่วนสามีภรรยานะ ก็เป็นเดือนที่เราต้องเคลียร์ปัญหาใจกันนะคะ ต้องใช้ความเป็นผู้ใหญ่หรือความมีเหตุผลนะคะ เข้ามาพูดคุยกันนะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนนี้ถือว่าปัญหาสุขภาพอาจจะไม่มากนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของอิทธิพลของไพ่เสียๆบ้างนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนี่ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ บางคนนี่ปวดเหงือกปวดฟันนะคะ ปวดหัวเข่านะคะ หรือมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบตามข้อต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของระบบขับถ่ายบางคนเป็นกรดไหลย้อนนะ หรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ โรคเครียด โรคคิดมากอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่าเดือนนี้ยังถือว่าเป็นเดือนที่ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ มาสถิตอยู่ ฉะนั้นปัญหาสุขภาพจะไม่มากนะคะ จะมีเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ยังฟื้นตัวได้ดีนะคะ รวมถึงในช่วงเดือนนี้นะคะ ควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญนะคะ หรือว่าสร้างกุศลให้กับตัวเอง ทำบุญในบ้านก่อน คุณพ่อคุณแม่ต้องอิ่มหนำสำราญ ดูแลท่านด้วยความกตัญญู แล้วก็ไปดูที่หิ้งพระปัดกวาดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เพิ่มแสงสว่าง เพิ่มโชคนะคะ รวมถึงถ้าเราสะดวกนะ ก็ไปทำบุญนอกบ้านนะ กับพระผู้ใหญ่ที่เราเคารพบูชา เป็นการสร้างกุศลนะคะ แล้วก็เป็นการบริจาคทานในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเราพอที่จะทำได้ อันนี้จะส่งผลในด้านดี เพราะว่าเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่พระ นะคะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง คือการสร้างกุศลผลบุญ จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงจะทำให้แคล้วคลาดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่5เหรียญ นะ ก็ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียดนะ เครียดเรื่องเงินนะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาการเงินค่าใช้จ่ายปัญหาหนี้สินก็เลยทำให้เราเครียดนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกข้อต่อต่างๆด้วยอาการอักเสบต่างๆ ฉะนั้นขอให้ลดความเครียดลงนะคะ ปัญหาต่างๆจะไม่มาก รวมถึงจะยังคลี่คลายนะคะ ไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ รวมถึงนะคะเรื่องของการปวดกระดูกนะตามข้อต่างๆนะ นิ้วล็อกเนี้ยนะคะ หรือว่ามีอาการเคล็ดขัดยอกนะคะ ในส่วนต่างๆ อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงบนนะคะ ก็คือลำคอถึงศีรษะ อาจจะมีเรื่องของการร้อนในด้วย หรืออาการปวดฟันด้วยในช่วงเดือนนี้ อันนี้ให้รอบคอบอย่ารับประทานอาหารที่มีรสชาติที่ เข้มข้นน่ะจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเค็ม ความหวาน หรือความเผ็ดร้อนเนี่ย อันนี้ให้ระมัดระวังในช่วงเดือนนี้ด้วย ถ้ามีเวลานะควรที่จะไปปล่อยสัตว์นะ หรือทำบุญในเรื่องของการปล่อยสัตว์นะคะ จะส่งผลดีกับเรื่องของสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คนที่เกิดนะราศีมังกรนะคะ ในแต่ละวันเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันอาทิตย์ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆ ราบรื่นแล้วก็มีความสุขด้วย เป็นเดือนที่ไม่มีเคราะห์ภัยเคราะห์กรรมอะไรทั้งสิ้นนะคะ รวมถึงหน้าที่การงานยังเกิดโอกาสที่ดีด้วยนะ อาจจะมีความสำเร็จ มีโอกาสที่จะก้าวหน้า มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ในช่วงเดือนนี้ คนไหนที่มีความคิดที่อยากจะชิงทุนขอทุนไปเรียนต่อหรือไปดูงาน อันนี้ถือว่าจะดี หรือมีความคิดที่จะไปเรียนต่อหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงนะคะ ก็ถือว่าส่งผลในด้านดี คนที่กำลังเรียนอยู่ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าดีทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็การงานด้วย นะคะ ให้เข้าหาผู้ใหญ่เยอะๆ ให้สร้างบุญกุศลให้มากยิ่งขึ้นนะคะ จะส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังมีสภาพคล่องอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสนะ ที่จะมีคนดีๆเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักยังถือว่าดีมากๆนะคะ ฉะนั้นนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ราบรื่นแล้วก็ยังมีเรื่องของข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ถือว่าส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกันนะ การงานนะคะ ถือว่าจะมีเรื่องของการติดต่อพูดคุยนะคะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนี้เติบโต โดยเฉพาะคนที่ทำงานอาชีพอิสระนะ หรือเป็นนายหน้านะคะ หรือว่าทำงานเป็นตัวกลางตัวแทนแบบนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่มีการเคลื่อนไหวที่ดีมากๆ รวมถึงคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย อาจจะมีคนมาติดต่อนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้ ซึ่งทำให้เกิดสภาพคล่องนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ยังต้องสร้างผลงานให้เยอะๆ ในช่วงเดือนนี้นะ จะเกิดโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ อาจจะมีเรื่องของรายได้พิเศษเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการเงินดีๆนะคะ ที่ยังกลับเข้ามาอยู่ สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมการซ่อมแซมบ้างนะคะ แต่มองว่าอาจจะไม่มาก ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดถือว่ามีคนเข้ามาคุยมากกว่า1คนนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะเป็นเดือนที่มีการช่วยเหลือกันหรือยังพูดคุยกันนะคะทำให้เรื่องของความรักยังส่งผลในด้านดีอยู่แต่นะคะต้องกลับไปใส่ใจกันนะคะเพราะว่าคู่ครองคนรักมีความรู้สึกว่านะคะไม่ได้รับการตอบรับหรือไม่ได้รับการสนใจในช่วงเดือนนี้เลยฉะนั้นก็ต้องไปใส่ใจกันให้มากๆและก็ลดในเรื่องของอารมณ์ร้อนลงด้วยบางคู่นี่คุยกันทีไรเถียงกันตลอดนะคะฉะนั้นก็ต้องปรับในเรื่องของอารมณ์หรือปรับความคิดกันด้วยในช่วงเดือนนี้นะ คนที่เกิดนะคะราศีมังกรวันอังคารเดือนนี้นะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะเป็นเดือนแห่งความราบรื่นเลยการทำงานจะมีเรื่องของข่าวดีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีรวมถึงอาจจะมีข่าวทางไกลนะคะหรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆเลยอาจจะเป็นเดือนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญงานบวชหรืองานมงคลต่างๆด้วยนะคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวอาจจะนำในเรื่องของข่าวดีมาให้นะคะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักถือว่าคนโสดโดดเด่นนะอาจจะมีคนเข้ามาติดพันนะคะหรือเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้นะอาจจะพบรักจากการเดินทางพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความสัมพันธ์รักถือว่าดีมากๆจะมีเรื่องของข่าวดีบางคู่ก็มีการไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือบางคู่ก็มีงานมงคลเกิดขึ้นมีการตั้งครรภ์นะคะซึ่งก็ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นี้ราบรื่นนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีมังกรวันพุธนะคะถือว่าโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะการทำงานนะคะจะมีโอกาสหรือมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะจะส่งผลในด้านดีมากๆเลยบางคนก็อาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะขึ้นไปในตำแหน่งเป็นผู้บริหารเลยนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีด้วยนะก็ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะหรือการติดต่อประสานงานอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ถือว่าราบรื่นแล้วก็น่าที่จะมีข่าวดีคนที่ว่างงานไปสมัครงานอาจจะได้งานส่วนคนที่มีเรื่องของการสอบการคัดเลือกนะคะการบรรจุเนี่ยก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนี่ถือว่าจะมีคนเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้อาจจะเข้ามามากกว่า1คนด้วยนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีข่าวดีอ่ะบางคู่มีงานมงคลอ่ะหรือกำลังเตรียมงานมงคลอยู่ถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะคนที่เกิดนะคะราศีมังกรนะคะวันพฤหัสบดีนะคะถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะด้วยอิทธิพลของไพ่อุปสรรคเนี่ยเข้ามาอยู่ในวันของตัวเองก็อาจจะเหนื่อยนะคะกว่าคนที่เกิดราศีมังกรวันอื่นบ้างคนที่เกิดวันพฤหัสบดีการทำงานเคลื่อนไหวยากในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ลางานหยุดงานหรือว่าลาพักร้อนนะคะหรือยังว่างงานอยู่หรืออาจจะกำลังรอในเรื่องของสัญญาบางอย่างด้วยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ที่กำลังตัดสินใจนะทำให้เรื่องของการทำงานยังไม่ค่อยเคลื่อนไหว ในทิศทางที่ดีหรืออาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะหรือมีคนนำความเดือดร้อนการเงินมาให้นะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยแล้วควรที่จะพักฟื้นนะคะในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะเอกสารสัญญาต่างๆต้องระมัดระวังนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะหรือคนที่เข้ามาพูดคุยเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังไหมยังไม่จริงจังแล้วก็ไม่ลงตัวนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็อาจจะมีปัญหามีช่องว่างกันมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็สื่อสารกันไม่ลงตัวด้วยฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันส่วนในเรื่องของสุขภาพนี่ต้องระมัดระวังนะเพราะอิทธิพลของไพ่เสียหายมาอยู่ในวันของตัวเองก็อาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกมีอาการปวดกล้ามเนื้อแหละปวดกระดูกปวดเหงือกปวดฟันนะคะมีเรื่องของการตาอักเสบแบบนี้นะคะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายนะในช่วงเดือนนี้ให้ดีด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นี่นะคะถือว่าธุรกิจการงานนะคะส่งผลในด้านดีนะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแก้ไขหรือเรียนรู้หรือปรับปรุงในเรื่องของงานหรือธุรกิจบ้างนะคะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการแบบ การสิ้นสุดงานเก่านะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการทำงานใหม่ๆเข้ามาด้วยมันก็เลยเป็นช่วงที่อาจจะ ว้าวุ่นใจบ้างนะคะหรือยังต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนหรือต้องทำให้การทำงานเกิดความลงตัวนั่นแหละถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รายได้ที่เข้ามานะแต่ให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินหรือผลประโยชน์รวมถึงค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอันนี้ยังต้องรอบคอบส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่กลัวว่าจะไม่ยั่งยืนนะคะแล้วก็ความรักก็ยังไม่ลงตัวด้วยฉะนั้นคนโสดก็ไม่ควรที่จะรีบร้อน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาชีวิตคู่กันรวมถึงปัญหาความไม่เข้าใจกันแล้วก็ปัญหาเรื่องของมือที่3อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วเรื่องของสุขภาพก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะระบบทางเดินหายใจความดันหรือการไหลเวียนของเลือดหรือโรคหัวใจเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังรวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อต่างๆอาจจะเข้ามาด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันเสาร์ถือว่าเป็นเดือนที่ราบรื่นมากๆนะคะการทำงานนะคะส่งผลในด้านดีโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านวิชาการครูบาอาจารย์งานโหราศาสตร์คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวนะทำงานอาหารการกินเครื่องดื่มธุรกิจการบริการนะคะหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่อยู่อาศัยบางคนขายเฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งภายในอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอุปกรณ์ทำครัวแบบนี้เบเกอรี่ต่างๆอันนี้ก็มองว่าถูกโฉลกมากๆเลยนะคะคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ก็ถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะรายได้ดีนะมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักที่ถือว่าโดดเด่นที่สุดเลยนะสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะเป็นรักแท้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักเป็นเดือนแห่งความสุขนะเป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะอาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลนะคะหรือมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็ลงตัวมากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดี อาจจะติดขัดบ้าง หรือมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในช่วงต้นเดือนนะ ติดติดขัดขัดล่าช้าบ้าง แต่พอเข้าไปสู่ปลายเดือนแล้วทุกอย่างก็ลงตัว แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าในเรื่องของสถานการณ์ที่มีความสุขมากกว่าที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้ว เกิดความราบรื่นนะ เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันพฤหัสบดี รวมถึงคนที่เกิดราศีมังกรวันพฤหัสบดี ก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ